สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมกุหลาบสีแปลกตาแล้วก็ดอกแปลกๆด้วยนะคะ ต้นนี้คือต้นปะการังสีชมพูหรือดอกไม้ทะเลนะคะ ก็เป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์หนึ่งที่หายากน่าดูเลย ภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านว่า Sea Anmones นะคะ Sea Anmones ก็แปลตามตัวว่าดอกไม้ทะเลนะคะ ถ้าพูดผิดไปขอโทษด้วยนะคะด้วยกุหลาบสายพันธุ์นี้เป็นกุหลาบที่มีดอกที่แปลกๆนะคะ คือเป็นทรงเว้าทรงโค้งเหมือนดอกไม้ทะเลนะคะ แล้วก็ใบก็จะมีสีเขียวเข้ม สีสวยด้วยนะคะ และเป็นเงา ใบเขาเนี่ยก็จะมี สองถึงห้า ใบค่ะ ต่อหนึ่งก้านใบนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นโค้งๆเว้าๆ เป็นคลื่นๆนะคะเป็นทรงกึ่งถ้วย กลีบดอกประมาณ เจ็ดถึงแปด กลีบต่อดอกนะคะ แล้วก็มีเกสรสีเหลืองค่ะ เป็นดอกช่อขนาดกลางนะคะ แล้วก็ทรงต้นเนี่ยทรงตรงสูง ก็เหมาะที่ปลูกในกระถางนะคะ โอเคเลยค่ะ เป็นกุหลาบที่ชอบแดดมากๆ ต้นเขาชอบแดด แต่ว่าดอกเขารู้สึกจะบอบบาง อาจจะไม่ชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะดูจากต้นแล้วดูลักษณะของใบของต้นของกิ่งแล้วเหมือนจะเป็นต้นไม้ชนิดนี้ที่เป็นพันธุ์ที่ทนโรคดีนะคะ นี่ยังไม่เห็นโรคอะไรสักนิดนึงเลยนะคะกุหลาบพันธุ์นี้เป็นม้านอกสายตาของเราเลยนะคะ ไม่กล้าจับต้องเลยค่ะ เห็นตามเพจตามใน TikTok ไลฟ์สดหรือตามงานต้นไม้ที่เขาขายนะคะ ไม่กล้าจับต้องเลยค่ะราคาแพงพอประมาณ สวยพอประมาณ เลี้ยงยากมากเลย คิดอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่กล้าซื้อมา แต่วันนี้เป็นงานถุงขาว น้องยืนสวยเด่นกลางดอกไม้ดอกอื่นมากๆเลยค่ะ ก็เลยได้น้องมา แล้วมีหนึ่งต้นด้วยนะคะ ทั้งร้าน ก็รู้สึกว่ามันต้องลองค่ะ เป็นกุหลาบมาจากสาวคลองสิบห้านะคะ พี่เขาบอกว่ามาจากคลองสิบห้าเลย แล้วก็ไปหาข้อมูลในเชิงไม่ลึกมากนะคะ เอาเป็นว่าไม่ลึกมาก เพราะว่าหาข้อมูลไม่เจอเลยค่ะว่าต้นนี้มาจากประเทศอะไร ลักษณะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ แต่ใจก็แอบชอบนะคะ เพราะว่าไม่ได้คาดหวังเราได้ ต้นนี้ได้มาประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะคะ จากการสังเกตดอก ตั้งแต่ตูมยันบานนะคะ ก็คือจะเป็นดอกบานเริ่มออกบานหน่อยนะคะ จะเป็นสีพีชๆหน่อยค่ะ ออกเหลืองๆพีชๆส้มๆนิดๆนะคะ เกสรสีเหลือง พออยู่ไปสัก สามสี่ วันเขาก็จะเป็นสีม่วงชมพูอ่อนอมม่วงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ตามเพจเนี่ยนะคะ เขาจะม่วงกว่านี้นะคะ ก็แล้วแต่ตามภูมิอากาศนะคะ ดินอากาศสำคัญมากค่ะ ทำให้ช่อใหญ่ดอกโต แล้วก็วิธีบำรุงรักษาด้วยนะคะ อันนี้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ละสถานที่ก็ จะได้ฟอร์มไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ ยังไงก็คงจะมีกุหลาบแปลกๆมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ คลิปนี้ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ